วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายวิทยาแก้วมี ผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เขตตรวจราชการที่ ห้า ลงพื้นที่ติดตามการบริหารจัดการน้ำและสถานการณ์อุทกภัย ในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยเข้าร่วมประชุมตรวจราชการเกี่ยวกับการบริหารจัดการน้ำ ณ ห้องประชุมโครงการชลประทานนครศรีธรรมราช อำเภอพระพรหม จังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งมีนายกิติรัตน์ชูแสงเกษตรและสหกรณ์จังหวัดนครศรีธรรมราช พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและเจ้าหน้าที่ในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เข้าร่วมประชุม หลังจากนั้นได้เดินทางลงพื้นที่ตรวจราชการการบริหารจัดการน้ำ ณ สถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าบ้านแสงวิมาน อำเภอปากพนัง
สถานการณ์ฝนตกหนักต่อเนื่องส่งผลให้น้ำท่วมขังในพื้นที่เกษตรและพื้นที่เศรษฐกิจ พื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจำนวน ยี่สิบเอ็ด อำเภอจาก ยี่สิบสาม อำเภอของจังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งปัจจุบันสำนักงานชลประทานที่ สิบห้า ได้ดำเนินการติดตั้งเครื่องสูบน้ำจำนวน สี่สิบเอ็ด เครื่อง เครื่องผลักดันน้ำจำนวน ห้า เครื่อง พร้อมทั้งบริหารจัดการอาคารชลประทานในพื้นที่ เพื่อเร่งระบายน้ำออกสู่ทะเลอย่างเต็มศักยภาพ
ต่อจากนั้นลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์อุทกภัยและมอบถุงยังชีพให้แก่ชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัย ณ วัดบางบูชาชนาราม อำเภอปากพนัง
โดยหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ร่วมบูรณาการเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างทันท่วงที เพื่อลดผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนให้ได้มากที่สุด
และก่อนเดินทางกลับแวะเยี่ยมชมประตูระบายน้ำบางไทร อำเภอปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราช เพื่อดูประสิทธิภาพการบริหารจัดการน้ำในช่วงอุทกภัย พร้อมทั้งพบปะให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน